เลยบัดเลย
ไม่อยู่คืน ยังน่าขึ้นมา
นี่ครับ มัดเลยตับ
อ่าอยู่
มันหืนมันคาย
ยังอยู่
ยังหายใจดอก
นะ
เรียบร้อย ขึ้นเลยเหรอวะ โอ้ใหญ่เติบ ใหญ่อยู่ใดเพื่อว่ามันน้อย
นี่ตัวใหญ่
เบื้องปะมันเหรอ มันมีเมตรละสองนิ้ว ห้าขีดดูนะวะ
เย็น
อ๋อ
โอ้
ปะมันเนาะ
หาแล้ว ได้ต้มอยู่ตัวนี้นะ
อืม อืมอืม ขึ้นละขึ้นละโอ้โห สักเยอะครับ เมื่อกี้เนี้ยมันเห็นก็มีเห็นเห็นเขาโถเลย
ใจละห้าแล้วฟองออกมาเลย
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ โอ้ครับโอ้โห โหแต่มันตัวน้อยโอ้ โหน้อยโอ้ ปะมันขาบกับขี้ดินมันก็เลยมีเงิน ปอตัวความบางใหญ่
ใจเย็นๆใจเย็น
ปอ ห้าขีดขึ้น
โล่มั้งตัวนี้นะ
โป ดูครับดูครับ
มาแล้ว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 
โอ้ โอ้ยตัวความบางใหญ่ปั่น ปลาไหลเมือกที่ ปอผู โอ้ แล้วมอมันจริงหนึ่งมาขึ้น ปอผู เทียบกับแขน
โอ้
ปอ
มาแล้วคือเบ็ดสองตัวไปเลย นี่นะ
เอาแล้วผู เทียบกับแขน นึกว่าตัวน้อยๆ หาหูไหมบ้านี้